สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะไหวงามๆยามแลงๆมื้อนี้คลิปแรกก็มาค่ำเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีมอบโตลูกเรียนต่อเนาะมีธุระโน่นนั่นนี่เบิดมือพี่น้องนี่ละว่างตอนนี้กับมาตอนนี้เอาข่าวดีมาฝากกัน เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาคิวงาน คิวงานวงหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกันพี่น้องคะ วันที่หนึ่งเมษายนค่ะ วัดบ้านปูน หนองพิมาน ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่า วันที่สองเมษายน ตลาดกสมา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ แมนมณีวันรับเชิญค่ะ วันที่สามเมษายน สวนรถไฟ ถนนกำแพงเพชร เขตจตุจักร กทม แมนมณีวันรับเชิญ วันที่สี่เมษายน อยู่วัดชัยมงคล อ่า หลังซีเกต ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันที่ห้าเมษายน วัดบ้านขวาว ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่หกเมษายน บ้านสปาก ตำบลราชพัฒนา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่เจ็ดเมษายน บ้านตูม ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่แปดเมษายน บ้านโนนศรีคูน ตำบลเสาเดียว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่เก้าเมษายน วัดหนองไผ่ ตำบลโพกกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่สิบ สิบเมษายน อยู่วัดหนองย่าลังกา ตำบลสะบัว อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเมษายน อยู่วัดบ้านปลาปลาคูน ตำบลท่าหาดยาว อำเภอโพไซ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่สิบสองเมษายน วัดมัญจาคีรี ตำบล ตำบลกุดเข่า อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันที่สิบสามเมษายน บ้าน บ้านโศก บ้านโศกพารา อ่านผิดขออภัยเด้อค่ะพี่น้องประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันที่ สิบสี่ เมษายน วัดโพชัย อ่า หลวงพ่อพระไสย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายน อ่า สิบห้า เมษายน บ้านโนน บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบหก เมษายน วัดบ้านสำโรง ตำบลพรหมสวัสดิ์ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน วัดบ้านจาน ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันที่ สิบแปด เมษายน บ้านหนองคำ ตำบล อ่า น้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันที่ สิบเก้า เมษายน บ้านขามป้อม ตำบลบ้าน บ้านล้าน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน บ้านบางกลาง บ้านนั่งกลางบ่คะ ถ้าแม่นอ่านผิดขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ตำบลนั่งกลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน อ่า เป็นงานของกำนันแกะ บ่ทันได้ลงสถานที่นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เป็นงานของกำนันแกะ บ่ทันได้ลงสถานที่คือกัน ยี่สิบสาม เมษายน เป็นวันเดินทางค่ะ เดินทางจากน่าจะเป็นโซนกทม มาทางขอนแก่น ยี่สิบสี่ เมษายน อยู่ที่ อ่า เป็นงานของเสี่ยโจ จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ยังรอสถานที่นะคะ ยี่สิบหก เมษายน อบต.ไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน วัดชัยมงคล บ้านปราสาท ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน บ้าน บ้านเมืองบัว ตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ยี่สิบเก้า เมษายน เป็นวันเดินทาง ไปทั้งโซนกทมอีกแล้วพี่น้อง สามสิบ เมษายน เป็นงานของท่านกำนันแกะนะคะ นี่คือคิวงานเดือนเมษายน สองพัน ร้อยหกสิบเจ็ด วงหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินไอดอลโชว์นะคะ เอามาฝากมาตอนถือว่าเป็นข่าวดีแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ จะได้เตรียมโตกันว่าโอ้ มื้อนั้นอยู่ใกล้บ้านตัว โอ้ มื้อนั้นเล่นอยู่บ้านเลย อย่างซี้นะคะ จะได้อ่าเตรียมตัวเตรียมตนผู้อยู่ทางไกลอาจจะอยากกลับมาอ่ากลับมาทางบ้านจั่งซี้เนาะ มาเอาบุญบ้าน แต่ว่าเพิ่นฮู้อยู่แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เว้าไปนี่ก็คือ พี่น้องฮู้อยู่แล้วล่ะ แต่ก็เอามาฝากมาตอนอีก หรือว่าผู้ใดที่อยากไปเบิ่งหมอลำเนาะ ไปเที่ยวการเที่ยวงาน ไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่า ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะได้ฮู้ว่าเพิ่นทำการแสดงอยู่หม่องใดแน่เนาะ ก็เอามาฝากมาตอนค่ะ ขอบคุณที่อ่าไปเป็นกำลังใจซอยเพิ่นทุกหม่องบ่อน แล้วมื้อวานนี้พี่น้องคะ มื้อวานนี้นะคะ ป๊าดแหม ออนซอนมาลัยอีหล่าพู้นน่ะ อ่า มาลัยแสนบ่มื้อคืน เพราะว่าฉลอง ฉลองหนึ่งมาแรงเนาะ หนึ่งมาแรงเพลงผู้บ่าวคนแรก อ่า ผู้บ่าวคนแรกในหมวดทั่วไปหนึ่งมาแรง มื้อวานนี้ปล่อยตอนสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเป็นต้นมานะคะ ตอนนี้ยอดวิวเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน <laughs> ไปเบิ่งก่อนว่าซั่น อ่า เดี๋ยวนะ ผู้บ่าวคนแรก ผู้บ่าวคนแรก อ่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น กว่าละค่ะพี่น้อง ใกล้จะหนึ่งล้านแล้วค่ะ ใกล้จะหนึ่งล้านแล้ว และอยู่ที่สามมาแรงในหมวดเพลงเนาะ ค่ะ พี่น้องดันกันอีกนิดเดียวพี่น้องค่ะ อีกบ่กี่พัน อีกบ่กี่พันวิวนะคะ อ่า ประมาณเดี๋ยวนะ ถึงบ่ถึง สองพัน วิวพี่น้องคะ ก็จะหนึ่งล้าน กับประมาณว่าล้านแตกเลยแล้วกันเนาะ หนึ่งล้าน หนึ่งวัน หนึ่งล้านวิว ผู้บ่าวคนแรก อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง แสดงความยินดีนำนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะ ในคลิปแรกมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ